สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาอยู่นะคะ วันนี้ก็มาทักทายกับเพื่อนๆในรถนะคะกำลังจะขับรถไปที่สมาคมค่ะ วันนี้เรามีประชุมค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูวิวด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิวเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวิวนะคะ วิวเส้นทางที่เรากำลังเดินทางจะไปที่สมาคมนะคะ วันนี้เรามีประชุมบอร์ดที่สมาคมค่ะประจำเดือน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ดูท้องฟ้าข้างหน้าค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีเมฆปกคลุมเยอะเลยนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ทุกคนฝนก็กำลังเริ่มจะตกปล่อยๆแล้วนะคะ เริ่มจะลงเม็ดแล้วค่ะ ดูฝั่งกันนู้นนะคะ เมืองสโปแคนที่แม่บ้านอเมริกาอยู่ก็จะเป็นเมืองที่ลายล้อมไปด้วย ภูเขานะคะภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ท้องฟ้าก็ดูสวยนะคะ แต่ว่ามีฝนตกค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังจะหมดฤดูหนาวแล้วนะคะกำลังเข้าหน้าสปริงนะคะ ยังไม่หมดฤดูหนาวเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังเหลืออีก ประมาณน่าจะประมาณสองสัปดาห์นะคะ สองสามสัปดาห์นะคะ ก็จะเข้าฤดู ใบไม้ผลินะคะ ทุกคนก็จะช่วงนี้ก็จะมีฝนค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ฝั่งนู้นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นท้องฟ้าฝั่งนู้นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นช่องว่างเลยนะคะ ระหว่างก้อนเมฆนะคะ ระหว่างสายฝนที่กำลัง ตกลงมานะคะ แล้วก็กับตัดกับแสงพระอาทิตย์ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาที่สหรัฐอเมริกาก็ทุ่มตรงพอดีค่ะ ทุ่มตรงพอดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เอาเวลาในฤดูหนาวใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เวลากลางวันก็จะยาวขึ้นนะคะ ก็ยังจะไม่มืดนะคะ ตอนนี้ทุ่มตรงแล้วนะคะ ก็ยังไม่มืดนะคะท่านผู้ชม นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ ก็สมาคมห่างจากบ้านก็ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นบรรยากาศค่ะ ว่าช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ในช่วงปลายฤดูหนาวนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า สหรัฐอเมริกาในเวลาที่ไม่มีหิมะก็สวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม มองไปทางไหนก็ไม่มีหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็จะเห็นพระอาทิตย์พอดีเลยนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็เหมือนมีช่องว่างระหว่างนะคะ ก้อนเมฆนะคะ กับแสงอาทิตย์นะคะ ตัดกันสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลอดสะพานนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลยใช่ไหมคะ นานๆจะได้ออกจากบ้านนะคะ ถ้าไม่มีประชุมก็ไม่ได้ออกมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าคุณสามีก็จะกลับมาจากที่ทำงานก็ประมาณหกโมงครึ่งของทุกวัน แล้วก็ต้องทำอาหารเย็นรับทานกันนะคะ กว่าจะทำอาหารเย็นกว่าจะรับทานอาหารเสร็จก็มืดพอดีค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลยนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้ก็ได้ออกมาข้างนอก เพราะว่าได้มาจะมาประชุมนะคะ บอร์ดที่สมาคมนะคะ ก็ถือโอกาสได้ทำวิดีโอนะคะ ถ่ายทำวิดีโอนอกสถานที่ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามชมวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่บ้านอเมริกา ก็เป็นการแชร์เรื่องราวนะคะ แบ่งปันชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตในต่างแดนแบบเรียบๆง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ใกล้จะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้านะคะ สวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ ช่วงก่อนๆนี้เราก็จะเจอแต่หิมะนะคะ ไปที่ไหนหิมะก็ปกคลุมขาวโพลนไปหมดนะคะ แต่วันนี้เราก็ได้มาเจอบรรยากาศที่แบบว่าแปลกตาไปไม่มีหิมะนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสมาคมแล้วนะคะ ฝั่งกระนู้นเหมือนมีฝนตกนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีฝนตกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ชมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีคำแนะนำนะคะในการทำช่อง YouTube วิดีโอก็ขอให้ได้คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังแล้วก็จะพัฒนาปรับปรุงช่องให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ เพราะว่า Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาก็ยังทำช่องใหม่อยู่นะคะท่านผู้ชม ผู้ติดตามก็ยังมีไม่เยอะ แล้วก็คนคอนเทนต์ก็ยังไม่ได้นิ่งแน่นอนนะคะ ก็เป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์นะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ โดยทั่วๆไป การกินอยู่การเที่ยวการทำงานนะคะ แบ่งปันเก็บเรื่องราวไว้ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามวิดีโอได้รับทราบนะคะ ก็จะได้เป็นเพื่อนแล้วก็ ดู การใช้ชีวิตของแม่บ้านอเมริกาในต่างแดนไปนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เห็นท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่ามองไปข้างหน้าก็เป็นภูเขานะคะ อย่างที่แม่บ้านอเมริกาบอกท่านผู้ชมไว้นะคะว่าเมืองสโปแคนรัฐวอชิงตันที่แม่บ้านอเมริกาอยู่เนี่ยก็จะเป็นเมืองอยู่ในกลางหุบเขานะคะท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงอากาศโดยรวมแล้วเนี่ยอากาศจะดีมากๆเลยนะคะ เวลาหนาวก็ไม่หนาวมากเลยเสียเกินไปนะคะท่านผู้ชมก็จะมีแบบอากาศดีค่ะ โดยเฉพาะยิ่ง summer นี่อากาศดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไหมคะเห็นฝั่งกันนู้นไหมคะยังเห็นเมฆหมอกอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะยังเห็นแบบกลุ่มเมฆนะคะที่แบบ ฝนตกอะค่ะฝั่งนู้นนะคะ แต่ที่นี่ไม่ตกนะคะ ที่เราไปนี่ไม่ตก ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ ค่ะนี่ก็เป็นสมาคมค่ะทุกคนนะคะ สมาคม ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาถึงก็มาถึงแล้วตอนนี้คุณสามีก็เลยขับรถวนนะคะวนดูว่า ด้านหลังเนี่ยค่ะด้านด้านหลังเนี่ยด้านสนามเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ส่วนมากด้านหลังนี่จะเราจะมาจอดรถด้านหลังนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูวิวข้างหน้าอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นวิวด้านหลังของตึกสมาคมนะคะ เห็นไหมคะท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้กำลังจะ ปิดคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ แต่ว่า คุณสามีบอกว่าเราขับรถไปด้านหลังไหมเราไปให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบรรยากาศท้องฟ้ายามเย็นนะคะ ในวันที่หิมไม่มีหิมะแล้วก็ฝนตกปรอยๆวันนี้นะคะ บรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะ อยากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามชมวิดีโอของ Oravee Channel ได้เห็นบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ